สองจังหวัดร่วมกันบูรณาการพัฒนาคลองประดู่แก้ไขปัญหาน้ำเสียที่มีมาอย่างยาวนาน เป็นแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนอย่างยั่งยืน ที่ห้องประชุมริมน้ำบ้านสวนส้มทิพย์ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นางสาวสุกันดา ปะนะสุทธะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม นางบุญยิ่งนิติกาญจนา สสราชบุรี เขตสอง พรรคพลังประชารัฐ พร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าประชุมร่วมกันเพื่อแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาทั้งสองฝ่าย ร่วมกันแก้ปัญหาน้ำเสียและปรับปรุงส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยมีกรมเจ้าท่าและกรมชลประทาน ผู้นำชุมชนในพื้นที่ร่วมกันศึกษาผลกระทบและแนวทางการแก้ปัญหาคลองประดู่อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งลงเรือสำรวจพื้นที่สองฝั่งคลองประดู่ที่เป็นคลองประวัติศาสตร์ ทั้งสองฝ่ายได้ประชุมหารือเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นในคลองประดู่ มีต้นน้ำมาจากอำเภอปากท่อ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ไหลลงสู่คลองประดู่ผ่านอำเภออัมพวาเข้าสู่ปากอ่าวที่จังหวัดสมุทรสงคราม ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียจากพื้นที่ต้นน้ำไหลลงสู่ปลายน้ำ ทำให้สัตว์น้ำของเกษตรกรได้รับผลกระทบ อีกทั้งสภาพคูคลองที่มีลักษณะตื้นเขิน มีวัชพืชอยู่ริมคลอง ทำให้น้ำไหลผ่านไม่สะดวก โดยมีแนวทางจะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกัน ค้นหาต้นตอของน้ำเสีย ดำเนินการเพื่อไม่ให้น้ำเสียไหลลงสู่ลำน้ำ เพื่อชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งคลองมีความสุขสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นรูปธรรม พร้อมทั้งการประมงก็จะดีขึ้นอย่างยั่งยืน